นะคะ สวัสดีในเช้าวันที่สองนะคะของการ นะอบรมพัฒนาบุคลากรนะคะ ครูและบุคลากรของโรงเรียนสวงวิทยาคมของเรานะคะและวันนี้นะคะเราได้รับเกียรตินะคะจากท่านวิทยากรนะคะจากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษเลยทีเดียวนะคะค่ะก่อนที่จะเข้าสู่ ห่วงของการอบรมเชิงปฏิบัติการนี้นะคะในโอกาสนี้นะคะดิฉันขอเรียนเชิญนะคะ รองสนธยาดอกบัวโคนนะคะรองผู้อำนวยการโรงเรียนสวงวิทยาคมกล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีนะคะแล้วก็เรียนเชิญนายชูศักดิ์มะปรางนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนสวงวิทยาคมประธานในพิธีได้กล่าวเปิดนะคะในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
ดาวสวยงามเมื่อฟ้ามืด คน งดงามด้วยปัญญา สังคมจะด
แผนีงานด้าน
ต้องมีคนนำพาด้วยจิตอาสา
การแผนงานและการประกันคุณภาพการศึกษา และผู้เข้ารับการอบรมทุกท่าน ขอขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงนะครับ ที่กรุณาให้เกียรติ มาเป็นประธานในพิธี เปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ สาม ปี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เปลี่ยนแผ่นฟ้าด้วยแรงฝัน เป็นพลังดังตะวันในเช้าวันใหม่ ติดปีกบินให้สูงเทียบแผ่นฟ้า ด้วยศรัทธา ด้วยความมุ่งมั่น จิตอาสานำพา เราไปด้วยกันเพื่อสักวันเปลี่ยนสังคมในอุดมการณ์
ก็ได้นักเรียนผู้เรียนครูนะ
สวัสดีครับ ผมนายชูศักดิ์มะปรางผู้อำนวยการโรงเรียนสวงวิทยาคม
ก็อยู่ที่โรงเรียน แล้วก็แล้วก็ สถานศึกษา
ในสัปดาห์นี้นะครับ เริ่มตั้งแต่วันจันทร์
การบริหาร
ที่ผ่านมาทางโรงเรียนได้จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ
ชุมชน นี่ก็แต่กลยุทธ์เนี่ยไม่เห็นชุมชนเลยตรงไหน
เพื่อการให้ความรู้กับคณะครูและก็บุคลากรทางการศึกษา
ทั้งๆที่มันอยู่ ชุมชนหายไปแล้ว
วันแรกจะเป็นเรื่องของการให้ความรู้ในการจัดทำเว็บไซต์
อ่า อารมณ์ประมาณว่า
โดยใช้
เปาเป้ามาส่งมา
แอปพลิเคชัน Google Sites
เลยนะ อาจจะโยนไปที่ชุมชนครับแล้วกลยุทธ์ก็มาอ่ะนี่มาอีก
ซึ่งเราได้รับความอนุเคราะห์ วิทยากร จากคุณครูเอกวัฒน์ทองศรี
สรุปแล้วก็รวมประมาณสักยี่สิบข้อนะรวมกันทั้งหมด
คุณครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนขุขันธ์ มาให้ความรู้ในเรื่องของการจัดทำเว็บไซต์
อ่าต่อยอดต่อยอด
โดยใช้แอปพลิเคชัน Google Sites
แล้วดูประเด็นกลยุทธ์ครับ
คณะครูนะครับได้รับความรู้จากการจัด อบรมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้ และคณะครูสามารถที่จะนำความรู้ จากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ไปใช้ประกอบกับการจัดการเรียนการสอน หรือไปใช้เพื่อ การ เผยแพร่ผลงานในการขอ มีหรือเลื่อนวิทยาฐานะในอนาคต ตลอดจนสามารถที่จะนำไปจัดเก็บ ไฟล์ข้อมูลเอกสารต่างๆในระบบ
เดี๋ยวเราจะเห็นชัดขึ้นในเรื่องของ
ออนไลน์ได้เป็นอย่างดี
พอเราไปวิเคราะห์ SWOT เนาะจุดแข็งจุดอ่อนมันจะเริ่มเห็นแล้ว
สำหรับในวันที่สอง จะเป็นการอบรมเชิงปฏิบัติการในการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา
มันจะเริ่มเห็นที่จะ
สาม ปี ระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ผมว่านะ
โดยได้รับ ความอนุเคราะห์วิทยากร
เขียนหลักๆมาก่อน
จากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษคือท่านดอกเตอร์
แล้วก็ไปเพิ่ม ข้ออื่นๆถ้าเกิดว่าเรามีไอเดียในอนาคตที่เพิ่มมากขึ้นเนาะ
ทองอุ่นมั่นหมาย ประธานสาขาคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษมาให้ความรู้ในเรื่องของการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ซึ่งวันนี้คุณครูเราได้ทำงานเป็นทีม มีการมอบหมายและก็แบ่งหน้าที่กัน ในการหาความรู้ในการหาความเชื่อมโยงในเรื่องของการวิเคราะห์ องค์กร หาจุดดี จุดด้อย ปัญหาอุปสรรคภายในสถานศึกษา เพื่อที่จะมาล้อมรวมกัน แล้วก็ จัดทำเป็นวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา ในการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา สาม ปี นับว่าเป็นความโชคดีของโรงเรียนสวงวิทยาคมนะครับที่มีคุณครู บุคลากรทางการศึกษา ที่มีคุณภาพ พร้อมที่จะเปิดรับความรู้จากท่านวิทยากรนะครับในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าเรื่องที่เป็นเรื่องที่ เกี่ยวข้องกับงานในหน้าที่ หรือเรื่องที่เป็นงาน อื่นๆทั่วๆไปที่คุณครูนั้น สามารถที่จะนำไปใช้ในการพัฒนาตนเอง หรือนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้เป็นอย่างดี และ มีความมุ่งหวังว่าเมื่อคุณครู เข้ารับการอบรมแล้ว คุณครูจะสามารถที่จะนำความรู้ที่ได้รับนั้นไปใช้ในการปฏิบัติงานในหน้าที่ งานในเรื่องของการเรียนการสอน และนำไปบริการชุมชนได้ อย่างมีความรู้ เหมือนกับการเป็นนักวิชาการมืออาชีพ และหวังว่าในอนาคต ถ้ามีการจัดการอบรมเชิงปฏิบัติการในรูปแบบนี้ครับผมก็พร้อมที่จะ หาวิทยากรครับคนที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องที่คุณครูนั้นมีความประสงค์และต้องการที่จะพัฒนาตนเอง มาเพื่อที่จะพัฒนาคุณครู ของพวกเราให้เป็นคนที่มีความรู้ ความเก่ง และความสามารถในการที่จะต่อยอดไปพัฒนานักเรียน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนนั้นเป็นคนดี เป็นคนเก่ง และมีความสุขในอนาคตต่อไป วันนี้ขอขอบคุณท่านวิทยากร คณะครู บุคลากรทางการศึกษาทุกท่านที่ได้ให้ความร่วมมือกับทางโรงเรียนในการเข้าร่วมการอบรมอย่างครบทุกคนเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
คืออธิบายแตกต่างจากสองกลุ่ม อ่าเพราะว่าเนี่ยคือข้อแตกต่าง อันนี้แค่อธิบายแค่ระดับของความดันแต่ละอย่างแล้วค่าเฉลี่ยของความดันนั้นอ่าการแปลของความดัน แต่ไม่ได้อธิบายขยายความบุคลิกของตัวละครที่เลือกเอาไว้อะค่ะ
ดาวสวยงามเมื่อฟ้ามืด คนงดงามด้วยปัญญา
เราก็มีกิจกรรมที่เตรียมมาที่หลากหลายมาก
สังคม จะดี
ซึ่งตรงเนี้ยมีคุณค่ามากเลยนะ ถ้าใช้ในชั้นเรียนจริงๆ โอ้โห บนกระดานเนี่ย เรามีสื่อมีอะไรติดนะยิ่งสวย ยิ่งดีเลย อย่างเช่นบางทีเราทำพวกตัวละครมาเนาะ เป็นรามเกียรติ์เป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น ในอาจจะทำลงในสื่ออย่างนี้ก็ได้ อย่างเงี้ยเตรียมมานะครับ มันก็จะมีความสนุกอีกแบบหนึ่ง ให้พวกที่กลุ่มตัวเองก่อน
นะคะ เอกลักษณ์ก็คือ โรงเรียนสีเขียวบวรกลมเกลียวค่ะ
อ่า โอเค
อย่าอย่าเพิ่งหัวเราะกลุ่มเราสิคะ กลุ่มดอกไอ้ดังดอกทานตะวันนะคะ เอกลักษณ์
เด็กน้อยเลย
กิจกรรมเด่นเน้นกีฬาค่ะ
อ่า โอเคนะครับปรบมือ
กิจกรรมเด่น เรียนไม่เอา
ด้วยจิตอาสา พาก้าวไป ในสังคมที่เปลี่ยนแปลง คนต้องร่วมแรงใจกัน เปลี่ยนแผ่นฟ้าด้วยแรงฝัน เป็นพลังดังตะวันในเช้าวันใหม่ ติดปีกบินให้สูงเทียบแผ่นฟ้า ด้วยศรัทธา ด้วยความมุ่งมั่น จิตอาสานำพา เราไปด้วยกันเพื่อสักวันเปลี่ยนสังคมในอุดมการณ์
ตัวในสมรรถนะเราก็ต้องมีนะ